GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบูธ Ford นี่นะครับบูธ Ford นะครับ ไปดูกันว่าในบูธ Ford มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่ เริ่มต้นด้วย Ford ตัว Everest นะครับ ตัวนี้นี่มันสวยจริงๆครับ มันเป็นตัวสปอร์ตสีแบบ แม็กดำแวว โลโก้ ด้านด้าน แหมมันดูแล้วมันเท่ มันสวยจริงๆนะครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นนี่แหละครับ Mustang ตัวนี้ v8 นะครับ ห้าจุดศูนย์ v8 เลยคันเดียว แหม Brembo ด้วย เบรก Brembo อีก สวยงามนะครับ และก็ที่พลาดไม่ได้ครับสำหรับคนที่มาบูธ Ford นะครับ นั่นก็คือตัว Raptor นี่ Raptor v6 นะครับ ไม่เหมาะกับคนที่เท้าเบานะครับ เพราะว่าตัวรถนี่มีความแรงนะครับ ขับสนุกลุยได้ถึงไหนถึงกันนะครับ ช่วงล่างนี่บาร์เป็นแบบของ Fox ด้วยนะ อืม Raptor นะครับ นี่ สวยงามจริงๆ แรงใหญ่มากนะครับ อีกหนึ่งรุ่นก็คือในส่วนของตัว Ranger นะครับ นี่ตัว Ranger สวยงามทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นตัว Everest นะครับ เป็นเอามา wrap เป็นสี สีมุก นะครับ นี่เห็นไหมเป็นสีมุก นะครับ หลังคาเป็นสีดำ นะครับ อันนี้จะเป็นตัว wrap สติกเกอร์นะ อืม อันนี้เขาเป็นแค่ wrap เป็นตัวอย่างนะครับ อาจจะมี อ่าอาจจะไม่ได้ดูเรียบร้อยมากนะครับ แต่ว่าก็ พอเป็น guideline ได้ว่า อ๋อ จะไปตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยให้มันสวยงามเนี่ยเป็นแบบไหน นะครับ นี่ในส่วนของตัว Everest นะครับ สวยงาม อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัว Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ ที่นำมาตกแต่งในสไตล์ของ arb นะครับ นี่เป็นไง อันนี้มันหล่อนะ มีปล่อง ช่วงล่างเป็น Old Man Emu นะครับ นี่ นี่นะครับ ช่วงล่างนี่ Old Man Emu นะ ไม่เห็นเลยว่าเป็นของ Old Man Emu จริงๆนะครับ ช่วงล่างจะเป็นแบบนี้ นี่มันคนละอย่างกับตัว Raptor นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัว อ่า Fox นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ข้างบนอีกหนึ่งสองตัวนะครับนี่ Everest แต่หลายคนที่อยากจะ ดูเครื่องยนต์ v6 ดีเซลนะครับปีนี้ยังไม่มี มานะครับ ก็ จริงๆก็ตัวนี้ก็ขายดิบขายดีอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัว Ford Everest แล้วก็นี่ Ford Bi Turbo ตัว Ranger นะครับ นี่ และอันนี้ครับรถทำมาหากินนี่ เป็นไง อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ นี่มีวัดเซนติเมตรด้วยนะแถมไม้บรรทัด นะครับ หล่อๆเลย นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของบูธ Ford นะครับที่นำมาให้ดูกัน นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะพาไปดูคันไหนอีกนะครับ
GoLike ไปที่ชอบ